เราไปที่เรื่องข่าวดีกันก่อนไหมคะ
ครับนี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับแล้วก็หลายคนมองว่านี่คือบทบาทต่อไปของลุงตู่ครับมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้นะครับเผยแพร่ประกาศเรื่องการแต่งตั้งองคมนตรีความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งองคมนตรีตามประกาศลงวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 แล้วนั้นบัดนี้ทรงพระราชดำริเห็นเป็นการสมควรแต่งตั้งองคมนตรีเพิ่มเติมอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 10 และมาตรา 11 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช 2560 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นองคมนตรีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน นี่ครับตอนนี้ลุงตู่จากอดีตนายกรัฐมนตรี 2 สมัยรวมๆ 9 ปีเต็มๆตอนนี้ท่านก็ขึ้นเป็นองคมนตรีแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งองคมนตรีก็จะมีทั้งหมด 19 ท่านนะคะประธานองคมนตรีตอนนี้ก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะคุณผู้ชม เป็นคำสั่งมาเมื่อคืนนี้นะคะ